สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนกลับมาพบกับครูโสม sangjan petcharanon หรือว่าครูโสมของนักเรียนนั่นเองค่ะในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะเรายังอยู่ในเรื่องของวรรณคดีนะคะ คลิปนี้อยู่ในเรื่องของวรรณคดีอยู่ที่ เรื่องหลีกไกลคนพาลนะคะวันนี้ค่ะมีเรื่องหมาป่ากับลูกแกะมาฝากด้วยอยู่ในหนังสือหน้าไหนเอ่ยหน้า33นะจ๊ะเปิดดูได้นะคะ ก็ยังอยู่ในตัวชี้วัดเหมือนเดิมนะคะเรา สาระสำคัญของเรื่องนี้ค่ะการคบคนพาลย่อมเสียเปรียบนะคะควร หลีกหนีให้ห่างไกลนะจ๊ะ ไปฟังเรื่องหมาป่ากับลูกแกะดีกว่านะคะใครร้ายใครดีไปฟังกันเลยค่ะขอบคุณด้วยนะคะครูโอค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปฟังกันเลยจ้า
หมาป่าตัวหนึ่งกินน้ำอยู่ที่ลำธาร เห็นลูกแกะเดินท่องน้ำมาแต่ไกล คิดจะจับกินเสีย แต่ก่อนที่จะจับกินต้องทำให้ลูกแกะเห็นความชอบธรรมของตนก่อน หมาป่าจึงพูดกับลูกแกะว่า ลูกแกะถือดีอย่างไรมากวนน้ำให้ขุ่น ลูกแกะจึงตอบไปว่า ตนจะไปทำให้น้ำขุ่นได้อย่างไร ในเมื่อหมาป่าอยู่ที่ต้นน้ำ หมาป่าหาเรื่องต่อไปว่า เมื่อปีกลายลูกแกะได้ด่าว่าตน ลูกแกะจึงรีบตอบไปว่า ตนจะไปด่าว่าหมาป่าได้อย่างไร ในเมื่อปีกลายตนยังไม่ได้เกิดเลย หมาป่ายังไม่ยอมแพ้ หาเรื่องต่อไปว่าถึงแม้ลูกแกะจะไม่ได้ด่าว่าตน แต่พ่อแม่ของลูกแกะได้ด่าว่าตน ดังนั้นลูกแกะต้องรับผิดชอบ ยังไม่ทันสิ้นคำ มันก็ตะครุบลูกแกะกินเป็นอาหาร
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง หมาป่ากับลูก แกะนะคะ ได้ข้อคิดอย่างไรบ้างคะ การคบคนพาลย่อมเสียเปรียบนะคะควรหลีกหนีให้ห่างไกลนะคะ นักเรียนขานักเรียนทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะสำหรับ บทนี้นะคะห่างไกลคนพาลนั่นเองค่ะทำแบบฝึกหัดนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดแล้วก็ส่งด้วยนะคะนักเรียนค่ะ ทบทวนบทเรียนของนักเรียนนะคะ และทำแบบฝึกหัดด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะไม่มากไม่มายอย่าลืมส่งแบบฝึกหัดนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูโสมด้วยนะคะ ส่งแบบฝึกหัดในไลน์กลุ่มส่งการบ้านเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ